าวอย่างเท่ครับจาน
เท่อะ
ไอ้เท่จังจานเท่
เอ้ย เออ
มาเลย
เอามานี่มองดิมองกล้องด้วยสิโอ้โหว้าวนะเออโอ้โห
เอ้ยบัดดี้เอ เออเอาอย่าง
อะไรจะขนาดนั้นนะ
เก้าหยุดทำมีมเถอะเก้าพอแล้วเดี๋ยวก่อน
เก้า สัมภาษณ์ก่อน
เดี๋ยวหน้าก่อนเดี๋ยวหน้าหนึ่งโอเค
เออ
มา3 2 1 อ่ะเพิ่งผ่านพ้นไปกับ
ไป
ครับ
โฟควีน
ครับ
คอนเสิร์ตพี่ก้าวก็ไปเชียร์มาเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ดูมาครับใช่ครับ สนุกมากเลยครับ
เออ
มีซีนประทับใจไหมคะสำหรับคุณแฟนของเรา
โอ้ยเยอะแยะเลย
เออ
โหใครไม่ได้ไปดูนี่เสียดายแทน
พลาดนะ
เออ
เสียดายแทนใช่
ช็อตที่เขานั่งบนแก้วแชมเปญแล้วขึ้นมานี่เป็นไง
โอ้โหตอนนั้นนะ
เออ
ผมไปเข้าห้องน้ำพอดี
เอา
ล้อเล่นล้อเล่น
อยู่ดิ
อยู่ผมต้องดูอยู่แล้วโชว์เป็นโชว์เดี่ยวของเขา
อยู่ เออ นี่
เออ
ใช่สนุกมากครับ
เออ
ว้าวไหมว้าวไหม
ว้าวว้าวเลยแบบโห Summer Girl เงี้
นี
เออสมมติ
ยโห่ดีดีแบบ
เออ
ชุด
เท่มากครับ
ชุดล่ะเห็นแล้วหึงไหมฮะ
ไม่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 
ไม่ห่วงเลยเหรอ
ทำไมอ่ะมัน
ชุดเขาเซ็กซี่นะ
อ๋อเซ็กซี่เหรอโอ้ปกติปกติอยู่บ้านก็แต่งอย่างนี้
เออ จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
glitter แบบนั้นเลยเหรอ
เนี่ยเดินมาเดินห้องเดินห้างก็แต่งเหมือนกัน
อย่างนั้นเลย
วิบวับวิบวับ
ใช่เป็นเรื่องปกติใช่ครับ
เออ
เออเออ
ใช่ใช่
น่าเป็นเรื่องปกติอะตอนนี้
ครับฮะแต่สวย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 ทุกคนเลย
เอ
เออ
ใช่แต่ว่ามันก็อืมอ่า
อ
เออ
อ่า
<laughs> ยังไง
อ่าอืม
อ่า
ก็ต้อง ก็คงต้องอย่างนั้นใช่
เพราะว่าผู้หญิงทุกคนบนโลกมันไม่สวยสำหรับเราแล้วเนาะ
สวยสวยทุกคนแหละ
เออ
อืม
ทุกคนก็มีความสวยที่แตกต่างกันไป
แต่สวยสุดคือใคร
อืม
แต่เราก็ชอบของเราแบบนี้ไงใช่ไหม
อ่า
เออ
แต่บนเวทีนี้คือต้องให้ใครที่หนึ่งฮะ
ใช่ใช่ อะไรนะฮะ
บนเวทีต้องให้ใครที่หนึ่ง
โอ้โหแน่นอนพี่โอ๊ตปราโมทย์วันนั้นเพราะว่าไม่เพราะว่าเข
เฮ้ย
เออ
า
มาแทน
มาเขาเรียกว่าอะไรมากอบกู้
มาช่วย เออ
เออ
สถานการณ์ไว้ได้ก็คือแบบว่าแต่ชื่นชมมากเพราะว่าพี่โอ๊ตโหซ้อมแค่วันนั้นเลยมั้งแล้ว
อ่า
เออ
ก็เล่นเลยแล้วโหเขาตลกมากฮามาก
เออ
อืม
แล้วถ้าเป็นเก้า Retrospect อ่ะ
ยอด ถ้าเป็นผมเหรอครับ
เออ
ไม่น่าเป็นผมอยู่แล้วเพราะว่าไม่น่าเหมาะกับคอนเสิร์ตเขาใช่ครับ
เอาหลายคนตอนแรกลุ้นนะว่าเออเก้าจะมาเป็น guest ให้วีหรือเปล่า
ไม่ได้สิมันก็ไม่งั้นมันก็จะแบบโอ้ย ไม่ได้หรอกใช่ ว่าเขาไม่เลือกเรา
เละเหรอ
ผมไม่ได้แบบแต่ผมอะจริงๆอะนั่งดูข้างล่างก็มีความสุขแล้วก็
อืม
เออ
ดีใจกับ ทั้ง4คนด้วยนะครับ
อืม
ทำไมเรามาสัมภาษณ์เรื่อง <laughs> โฟคุยเฉยเลย
หนังสับไปแล้วหนังสัมภาษณ์ไปแล้วเออ
นะโอเคก็ ดีใจยินดีด้วยกับศิลปินหญิงทั้ง4ท่านเลยเพราะว่าผมว่ามันหายากนะการที่แบบ generation เดียวกันแล้วแบบต่างคนก็ต่างมีผลงานของตัวเองเป็นเดี่ยวอย่างเงี้ยแล้ว
อืมอืม
อืม
เราได้มีคอนเสิร์ตใหญ่แบบนี้มัน แล้วใหญ่มากจริงๆอ่ะ
เออ
อืม
ก็ผมก็ชื่นชมแล้วก็ อยากให้ทุกคนก็ติดตามพวกเขาต่อไป
อืมจริง
แต่มีดราม่าเต็มทวิตเตอร์เหมือนกันนะ
เหรอครับ
เออ
แบบบัตร เรื่องบัตรเหรอหรือว่า
เออเรื่องแบบว่าเข้างานช้างาน late อะไรเงี้ย
อ๋อ ผมไม่ทราบเหมือนกันฮะ
เห็น เห็นมีคนถ่ายคลิปก้าวว่าก้าวเดินหาทางเข้าเหมือนกัน
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
เออ
มันบอกว่าแต่ของ
คนเยอะคนเยอะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามัน เหมือน ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นระบบหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแต่ว่าก็ผมไม่ได้
เออ เออ
ทำงานอยู่ที่นั่นผมไม่เลยไม่สามารถแจกแจงรายละเอียดได้ครับผม
ไม่รู้รายละเอียดเออ
ก็ไปถามคนจัดนะฮะ
อ่า
ใช่ครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้น
ผมก็ตอบไว้ตรงนี้เลยว่าผมไม่เกี่ยว
เออ
ครับผม
<laughs> ออกตัวก่อนเลย
ผมไม่รู้เรื่องไง
เออ
เออเออ
ไม่รู้จะตอบยังไงใช่
เออ
เออเออ
no comment ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ก่อนจะมีคอนเสิร์ตมันมีดราม่าของ สี่สาวอะไรเงี้ยได้วีเขาเครียดไหม
ครับ ก็เช่นกันฮะผมไม่เกี่ยวเลยครับ
ไม่รู้
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ที่ที่ผมจะพูดเรื่องนี้
เออ
เออ
ไม่เกี่ยวเลยใช่
เออ
เราได้เห็นไหมพอแบบในทวิตมันเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยมีได้ผ่านตาอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
ไม่ได้ขนาดนั้นครับใช่ใช่เพราะว่าผมก็เล่นทวิตเก่งซะด้วย
อืม เออ
ทีนี้ก็โอ้โหสไลด์กันไปมั่ว
เออ
ก็ ทีนี้ก็
ว้าวุ่นเลย
วาวุ่น
อยู่ไปลบ account ตัวเองเฉยเลย
เอ
เอา
มันก็
า
อะไรอย่างนั้นใช่
เอาอะไร
เอา
ใช่
วะเนี่ย
หมดช่องทางโปรโมทให้แฟนแล้วนะ
<laughs> ไม่มีช่องทางอะไรแล้ว
ไม่แต่ Twitter ผมไม่ค่อยเล่นอยู่แล้ว
เออ
อ่า
เดี๋ยวนี้มันเรียก Twitter แล้วนี่เขาเรียก
เออ
X
X
เออ
เออ
เปลี่ยนทำไมก็ไม่รู้
เออ
เฮ้ยอย่าไปพูด
งงเหมือนกัน
อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามเขาเหมือนกัน
กับเขาเดี๋ยว เออเออ
เปลี่ยนทำไมวะ
เออซึ่งเรื่องดราม่าเราก็
แม่งไอเราก็
เออ
หาสีฟ้าก็หาไม่ค่อยเจออยู่แล้วใช่
หาไม่เจอแล้วทีนี้
เป็นสีดำ
ทีนี้ก็โอ้หนักกว่าเดิมอีก
เออ
พอ background หน้าจอสีดำไง
เออเออ
โอ้ทีนี้กลืนเลย
หาไม่เจอเลย
หาไม่เจอ
เอออันนี้เล่าให้ฟัง
ครับ
เล่าให้ฟังเฉยๆ
ถามว่าอะไรนะพี่เมื่อกี้
เรื่องดราม่าถามถึงเรื่องด
อันนี้คือระบายระบายหรืออะไร
ไม่เกี่ยวไม่มันไม่เกี่ยวกับผม
ราม่าเออ
เอ
อ่
ใช่
อ
าเออ
ครับ
เออ
จริงๆเก้าเคยสงสัยไหมเวลาที่วีเขาขึ้นคอนเสิร์ตหรืออะไรเขาทำไมเขาถึงไม่เลือกเราไปเป็น
ครับ
guest
เออ
สักงานเดียว
จริงๆผมว่ามันก็คงเป็นเรื่องความเหมาะสมนะมั้ง
มี เออ
นะ
หรือเขาเข็ดจากคอนเสิร์ตก้อยนัตตี้ดรีมหรือเปล่า
เออ
อันนั้นมันไม่ได้เลือกไง
อันนั้นบังคับ
ใช่คือก้อยนัตตี้ดรีมเขาเลือกเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ต
เออ
อ๋อ
เขาไง
เออเออ
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
เออแต่คอนเสิร์ตเดี่ยวเขาเปิดอัลบั้มเขาก็ไม่เลือกเราให้เรา
เอาวีไม่ได้เลือก
เก็บไว้สักแบบประมาณครบรอบ40
มานั่งข้างล่าง เออ
ปี Violet Voltier อาจจะได้ขึ้นใช่
อ่า
น้อยน้อยน้อย
ประมาณนั้น
เราจะขึ้นไปทำอะไรอะก้าว
เรารอถึงตอนนั้นเลยเหรอ
ขึ้นไป <laughs> ไถวีลแชร์เล่นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยอะไร
มีคุยแบบน้อยใจไหม
เออเออมัน
ไงล่ะเนี่ย
แบบเอ้ย
น้อยใจมาก
เราก็เป็นนักร้องนะเว้ย
อ่า
ๆผมอยากวากให้คุณครับ
ไม่ ก็ จริงๆอ่ะคือเราเวลาเราไปดูอย่างเงี้ยเราก็
เอออืม
มีความสุขเราก็นั่งดูข้างล่างเราก็ได้เห็นครบองค์ประกอบไง
อืมอืม อ่า
เวลาเราไปเป็น guest เนี่ยพี่รู้ใช่ไหมว่ามันแทบจะไม่ได้ออกมาดูหรอก
อ่าใช
มันก็จะได้
่
เขาเรียกว่าอะไรอยู่หลังเวที standby อะไรอย่างนั้น
อืมอืมอืม อืม
ผมก็ได้นั่งดูมันก็ดีใช่
แค่ดูภาพรวมก็พอใจแล้วเออแบบ
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นกำลังใจให้ครับ
เออ แบบนี้ถ้าเลโทมีคอนเสิร์ตจะเอาเขาไปเป็น guest ไหม
อืม
ก็ ไม่แน่เพราะว่าเป็นงานกลุ่มเพราะฉะนั้นก็ต้องถามวงด้วยเหมือนกันนี่เป็นไงล่ะแม่
เออ อ่าเออ
อ่า
โยนให้คนอื่นไปก่อน
เป็นไง
นี่เราก็เลือกได้
ไม่รู้ว่า
เออ
เราก็ไม่ได้เลือกได้ขนาด
เออ
เออ
นั้นใช่
เออเออ
ใช่ใช่ครับ
ระวังคำพูดมากแล้วกลัวมีปัญหาตอนกลับบ้านหรือยังไง
ใช่ครับ ไม่มีก็คือ โอ้ก็ถ้าสมมติเรโทรมีคอนเสิร์ตใหญ่ใช่ไหม
เออ ค่ะ
ก็ ก่อนอื่นเลยให้มันมีก่อน หมายถึงว่าถ้ามีปุ๊บโหจะดีใจมาก
เออ
เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ทุกคนทำได้ก็คือไปฟังเพลงของ
เออ
Retrospect ก่อน
เอ
นี่
เยอะ
อ
เออ
ๆ ออกเพลงใหม่มา วนดูไปอย่างนั้นอ่ะ
เออวนๆไป
ให้ยอดวิวมันทะลักเลย
เออ
เออ
แล้วก็คุณก็ นั่นแหละ
อ่า
ถึงเวลามันก็จะได้มี
มีคอนเสิร์ต
อะไรที่คุณ
เออ
อาจจะสนุกได้มากกว่าเดิม
อืม
เออ
รอนะฮะ
อืม
เออ
ครับผม
ภูมิใจไหมคะคนรักแฟนเราเยอะขนาดนั้น15,000คนเต็มไปหมด
ครับ ดีใจดีใจดีใจด้วยใช่
อืม
ก็โอ้โหเรา มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นหมุดหมาย สำคัญเลยนะ ของวงการเพลงไทยอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบ
เออ
ที่ศิลปินหญิงเดี่ยวแต่ละคนแบบ
อืม
คือ มีหลายสไตล์ด้วย แล้วก็เขาก็มาทำคอนเสิร์ตร่วมกันมันได้เห็นว่าแบบเนี่ย
เออ
ตอนนี้วงการเราแบบโอ้โห
เออ
คือมันแข็งแรงมาก
เออ
มีแฟนเพลงที่หลากหลาย แล้วก็
อืม
เขาก็มีทางไปของเขาที่แบบ สวยงามอ่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นผลกำไรของคนฟังอย่างเราใช่ครับ
อืม มันมีแบ่งค่ายด้วยเนาะอะไรเงี้ย
ใช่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 จริงๆเขาแบ่ง
อืม เขาแบ่ง
ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้คือเขารวมกันเฉยๆ
เขาแบ่งอ่ะ เขารวมกันเฉยๆโอเค
ใช่ครับใช่ครับ
ได้กาว
ใช่ครับ
โอเค
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลย ขอบคุณครับ
ความคาดหวังของก้าวเมื่อกี้อยากได้อะไรอ่ะ
เนอะอ่ะกล้องไปก่อนหนึ่งสอง โอเค
ก้าวกล้องนี้นะเก้าหนึ่งสองสามหล่อมาก
อ่ะกล้องนี้หน่อยพี่ก้าวอ่ะกล้องฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นก่อน พี่อ๊อฟยกกล้องนี้นะ
เก้าเก้าเสร็จแล้วขอบอกปรับสั้นๆได้ปะตรงนี้นะ
อ่ามา
ก้าวนี่จ้ะก้าวกล้องนี้ ก้าวกล้องนี้ เสร็จแล้วกล้องนี้ ครับผม โอเค อุ้ย
อันหนึ่งสองกล้องนี้จ้าก็คุณหล่อหนึ่งสองโอเค
หลับตาเอาใหม่ครั้งนี้จ้าครับผม1 2 3ครับขอบคุณครับ
เออ
จินจุ้ง
น่าจะร้อนอะไรนะ จินจุ้งจินจุ้งอะไรจินจุ้งเหรอ อยากพูดอะไรก็พูดเลยเนาะอิสระเออ ได้เออเอาเลย แล้วแต่ก้าวเลย
กล้องพี่กระติบหน่อย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
หัวขอบหัวขอบ
ก้าวมือถืออยู่ใต้นี่ครับ
ครับ
ได้แบบสวยมาก
กล้องกีตาร์กล้องกีตาร์ไปเอาแล้วโอเค
อันนี้มันคือตัดใหม่เลยนะไม่ใช่เสื้อวินเทจที่ไหนเลยใช่ปะ